พี่น้องประชาชนชาวกรุงเทพมหานครที่เคารพทุกท่านครับ ตลอดระยะเวลา 34 ปีที่ผ่านมานั้น ผมได้มีโอกาสร่วมสุขร่วมทุกข์กับพี่น้องประชาชนมาอย่างต่อเนื่อง พื้นที่ใดก็ตามที่พี่น้องประชาชนประสบปัญหา นั่นคือที่ที่ทำงานของผมครับ เวลาใดก็ตามที่พี่น้องประชาชนต้องการความช่วยเหลือ ต้องการกำลังใจ นั่นคือเวลาทำงานของผมครับ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานั้น ผมเห็นปัญหาต่างๆ ที่เกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชนในชุมชนต่างๆ มาตลอดเวลา ทั้ง 2,038 ชุมชนของพี่น้องประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานครนั้น ก็เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเล็กๆ ที่กระทบต่อการอยู่อาศัย หรือวิถีชีวิตของพี่น้องประชาชนในชุมชน รวมถึงคนบ้านมีรั้ว และเป็นปัญหาโครงสร้างเกี่ยวกับปัญหาการจราจร ปัญหาอาชญากรรมและยาเสพติดก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งครับ ที่เราคาดคิดว่าพี่น้องประชาชนนั้นมีความกังวลใจเป็นอย่างยิ่ง ตลอดระยะเวลา 13 ปีที่ผมทำงานโครงการฝากบ้านไว้กับตำรวจ ผมตระหนักดีครับว่า ปัญหาอาชญากรรมที่เกี่ยวข้องกับชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนนั้น มีความสำคัญอย่างไร ที่ได้ไปสร้างความหวาดวิตก สร้างความกังวลใจให้กับพี่น้องประชาชน เรื่องยาเสพติดเป็นอีกปัญหาหนึ่งที่ใกล้ตัวเข้ามาทุกขณะครับ เรามีเด็กและเยาวชนเป็นจำนวนมาก ที่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับปัญหายาเสพติด และเป็นภาพที่สร้างความทุกข์อกทุกข์ใจให้กับพี่น้องประชาชน โดยเฉพาะคนที่เป็นพ่อเป็นแม่ หรือญาติพี่น้อง ปัญหาน้ำเน่าเสีย น้ำท่วมน้ำเอ่อน้ำขังนั้น ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งครับที่พี่น้องประชาชนนั้นมีความวิตกกังวลใจ เรื่องขยะหรืออะไรต่างๆ ซึ่งอยู่ใกล้ตัว ก็เป็นเรื่องที่พี่น้องประชาชนนั้น ได้ตระหนักและคาดคิดว่าน่าจะมีกระบวนการในการจัดการแก้ไขปัญหาที่ดีกว่านี้ ที่ผมลงสมัครผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครในครั้งนี้ ก็ด้วยตระหนักรู้ถึงปัญหาต่างๆ ที่เกี่ยวข้อง ว่ามีความจำเป็นและถึงเวลาแล้ว ที่ทุกอย่างสมควรจะได้รับการแก้ไขและเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น เราทุกข์ยากกันมานานแล้วครับ เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆ ที่เป็นปัญหาของพี่น้องประชาชน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดก็ตาม เราเก็บเกี่ยวปัญหาต่างๆ เหล่านั้น เราทำวิจัย เราลงพื้นที่ เราเก็บภาพถ่าย แล้วเราทำประชาสังคมเพื่อให้พี่น้องประชาชนในชุมชนต่างๆ ได้เข้ามามีส่วนร่วม ทุกปัญหานั้นเมื่อเข้าสู่กระบวนการในการพิจารณาดำเนินการ ก็ได้กลั่นกรองออกมาเป็นนโยบาย ที่นำเสนอต่อพี่น้องประชาชนอย่างต่อเนื่องตลอดมาครับ การดำเนินต่างๆนั้นผมได้นำเสนอยุทธศาสตร์ ที่จะพัฒนากรุงเทพ ร่วมกับรัฐบาลอย่างไร้รอยต่อ เราตระหนักดีว่า ปัญหาต่างๆที่อยู่ในอำนาจหน้าที่ของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ด้วยงบประมาณที่มีจำกัดนั้น อาจไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆไม่ว่าจะเป็นปัญหาพื้นฐาน ปัญหาในระดับโครงสร้าง หรือปัญหาต่อยอดที่มีความจำเป็นจะต้องดูแลแก้ไขก่อนที่เราจะเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ในอีกไม่กี่ปีที่จะถึงนี้ครับ การวางยุทธศาสตร์ทำนองนี้เราได้กราบเรียนพี่น้องประชาชนอย่างตรงไปตรงมาว่า ปัญหาใดก็ตามที่ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครสามารถดูแลแก้ไขให้ได้ต้องทำทันที และทำอย่างจริงจังเพื่อให้ปรากฏผลเป็นรูปธรรมอย่างดีที่สุด ปัญหาใดก็ตามที่อยู่นอกเหนืออำนาจนอกเหนืองบประมาณผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครมีความจำเป็นอย่างยิ่งครับที่จะต้องเป็นเจ้าภาพและเป็นกลไกสำคัญ ในการที่จะแสวงหาความร่วมมือจากทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยเฉพาะรัฐบาล ที่จะต้องลงมาบูรณาการทำงานต่างๆให้บังเกิดผลเพื่อดูแลแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนอย่างจริงจัง การเดินหน้าลงสมัครเพื่อขอความไว้วางใจขอโอกาส จากพี่น้องประชาชนทุกท่าน ได้กรุณาให้โอกาสผมเพื่อมาทำหน้าที่ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนั้น ไม่มีเรื่องของการเมือง ไม่มีเรื่องของกลุ่มบุคคลหรืออะไรต่างๆทั้งสิ้น เราได้หยิบยกของปัญหาของพี่น้องประชาชนเป็นตัวตั้งครับ แล้วเราก็มาดูว่า ปัญหาใดซึ่งได้กระทบต่อวิถีหรือการดำเนินชีวิตประจำวันของพี่น้องประชาชนเป็นอย่างยิ่ง เราจะทำก่อนและทำทันที ปัญหาใดก็ตามที่มีส่วนเกี่ยวเนื่องจำเป็นต้องรับความช่วยเหลือผมกราบเรียนว่าผมจะไม่นิ่งนอนใจที่จะดูแลและเข้าไปแก้ไขปัญหานั้นให้เกิดผลอย่างจริงจัง พี่น้องประชาชนชาวกรุงเทพมหานครนั้นมีอยู่เป็นจำนวนมาก เมืองกำลังขยายตัวครับ เรามีนักท่องเที่ยวมากมายเรามีน้องๆที่เป็นเด็กและเยาวชนกำลังเติบโตขึ้น ในปีนี้ก็จะมีน้องๆอีกมากมายที่ได้รับสิทธิ์ในการเลือกตั้งเป็นครั้งแรก กระบวนการในการบริหารจัดการเพื่อพัฒนากรุงเทพ โดยระวางยุทธศาสตร์ทำงานร่วมกับรัฐบาลอย่างไร้รอยต่อนั้นไม่มีอะไรเกินความจริงครับ แล้วการตรวจสอบต่างๆนั้นก็จะมีระบบที่เกี่ยวข้องชัดเจน การทำงานระหว่างกรุงเทพมหานครกับรัฐบาลนั้น เราทำเพื่อแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชน ระบบการตรวจสอบต่างๆนั้นมีอยู่แล้วและมีความชัดเจน ผมขอกราบเรียนพี่น้องประชาชนชาวกรุงเทพมหานครทุกท่านว่า ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของอาชญากรรม ยาเสพติด การจราจร น้ำเน่าเสีย น้ำเอ่อ น้ำขัง รวมถึงปัญหาขยะ เรื่องของคุณภาพชีวิต เรื่องของสิ่งแวดล้อม เรื่องของพื้นที่สีเขียว เรื่องของทางจักรยาน เรื่องของทางเท้า หาบเล่ แผงลอย การเดินทาง หรืออะไรต่างๆก็ตามเหล่านี้ ล้วนเป็นปัญหาที่จะต้องเร่งรีบในการดูแลแก้ไข เรามีผู้สูงอายุเป็นจำนวนมาก เรามีผู้พิการอยู่ไม่น้อย มีกลุ่มหลากหลายทางเพศ ซึ่งทุกคนนั้น ยินดีที่จะร่วมมือกันในทุกกระบวนการ เพื่อให้การทำงาน เพื่อให้การพัฒนา เพื่อให้กรุงเทพมหานครนั้นเป็นมหานครแห่งความสุข ผมถึงได้อาสาที่จะคืนความสุข และสร้างรอยยิ้มให้กับพี่น้องประชาชน ผมอยากจะวัดระดับความสุขของพี่น้องประชาชน ชาวกรุงเทพมหานคร เราจะไม่ดูที่รายได้ เราจะไม่ดูที่เม็ดเงิน เราจะไม่ดูที่คนรวยคนจน แต่ผมอยากให้พี่น้องประชาชนชาวกรุงเทพมหานครทุกท่านนั้น มีระดับความสุขมากขึ้น ความสุขในการเดินทาง ความสุขในการใช้ชีวิต รวมถึงความสุขในครอบครัว ซึ่งเป็นความสุขขั้นพื้นฐานของพี่น้องประชาชนทุกคน เด็กๆลูกหลานของเรานั้นจำเป็นครับที่จะต้องเติบโตมาในมหานครที่มีความสุข ปลอดจากอาชญากรรม ปลอดจากมลพิษ มีพื้นที่สีเขียว เราถึงได้ฟื้นรถรางบนเกาะรัตนโกสินทร์ เราถึงได้ทำทางเลียบแม่น้ำเจ้าพระยา เพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนทุกคนนั้น ได้มีโอกาสที่จะชื่นชมกับความงดงามของพระอาทิตย์ ไม่ว่าจะขึ้นหรือตกก็ตาม สิ่งต่างๆเหล่านี้อยู่ในหัวใจและอยู่ในความตระหนักของผม ผมอยากจะทำแล้วก็อยากจะคืนความสุขนี้ให้กับพี่น้องประชาชนทุกคน การเดินทางซึ่งเราเสียเวลามากมายนั้น ผมอาสาครับ ที่จะคืนเวลาให้กับท่าน คืนเวลาให้ภาคธุรกิจ ลดเวลาในการเดินทาง แล้วก็คืนความสุขให้กับครอบครัว ในการที่ท่านจะได้กลับบ้านเร็วขึ้น มาทำงานหรือว่านอนตื่นสายสักนิดหนึ่ง ก็เป็นเรื่องที่ผมอยากจะทำครับ ทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ผมขออนุญาตกราบเรียนท่านว่า เป็นความตั้งใจและผมจะรักษาคำพูด ผมจะรักษาคำมั่นสัญญา ทุกๆคำพูด ทุกๆกำลังใจ ที่เราได้มีโอกาสพบปะกับพี่น้องประชาชนในทุกพื้นที่ในทุกชุมชน ตลอดระยะเวลายาวนานที่เราลงไปหาเสียงนั้น ผมขอกราบขอบพระคุณพี่น้องประชาชนที่ได้ให้กำลังใจ ให้โอกาส และให้ข้อมูลต่างๆที่เป็นประโยชน์สำหรับการพัฒนาชุมชนสำหรับการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น เราจะก้าวไปพร้อมๆกันครับ เราจะก้าวไปสู่การเปลี่ยนแปลง สิ่งต่างๆที่ผ่านมาในอดีตนั้น ผมอยากให้ทุกคนได้จำไว้เป็นบทเรียน และเรามาร่วมกันใหม่ เรามาตั้งต้นที่ดี เพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น คุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนชาวกรุงเทพมหานครทุกท่านนั้นจะต้องดีกว่านี้ การเปลี่ยนแปลงต่างๆจะต้องเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น อาจจะไม่ใช่เฉพาะคนรุ่นเราครับแต่หมายถึงลูกหลานของเราที่จะต้องเติบโตและอาศัยอยู่ในมหานครแห่งนี้ ผมจะทำทุกอย่างที่มีความจำเป็นสำหรับการดูแลในสวัสดิภาพชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชน รวมถึงการต่อยอดในเรื่องของการดูแลผู้สูงอายุและสิ่งต่างๆที่เป็นประโยชน์ในการพัฒนาการศึกษาแก่พี่น้องประชาชน พื้นที่สาธารณะต่างๆการเอาสายไฟลงดินหรือกระบวนการในการที่จะปลูกต้นไม้กำจัดขยะอะไรต่างๆเหล่านั้นเป็นกระบวนการสืบเนื่องเป็นโครงข่ายที่เราจะต้องทำไปพร้อมๆกัน ผมขออนุญาตกราบเรียนท่านผู้ชมและพี่น้องประชาชนชาวกรุงเทพมหานครอีกท่านอีกครั้งหนึ่งครับว่า อะไรก็ตามที่เป็นปัญหาและผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครสามารถทำได้ในอำนาจหน้าที่และงบประมาณของตัวเองนั้นผมจะทำทันทีและทำให้ประสบผลสำเร็จโดยเร็วที่สุดแต่อะไรก็ตามที่มีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องขอความร่วมมือจากทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะรัฐบาลนั้นผมจะเป็นเจ้าภาพและเป็นคนกลางในการที่จะทำงานร่วมกับรัฐบาลอย่างไร้รอยต่อ เราจะก้าวไปด้วยกันครับเราจะจับมือให้มั่นและเราจะก้าวไปพร้อมๆกันผมขอความกรุณานะครับว่าในวันอาทิตย์ที่3มีนาคมที่จะถึงนี้เป็นวันเลือกตั้งซึ่งก็อยู่อีกไม่กี่วันแล้วนะครับ เป็นการตัดสินใจของพี่น้องประชาชนทุกท่าน เป็นการตัดสินใจร่วมกันบนพื้นฐานที่เราจะร่วมกันในการที่จะดูแล <coughs> และแก้ไขปัญหาต่างๆให้กับพี่น้องประชาชน เราจะเริ่มต้นอย่างถูกต้อง เราจะเดินไปพร้อมๆกันเพื่อแก้ไขสิ่งที่ผิดพลาด ปัญหาต่างๆที่หมักหมม ปัญหาต่างๆที่ยังคงอยู่และปัญหาต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นต่อไปในอนาคตนั้นเราจะมาร่วมกัน เราจะสร้างชุมชนทุกชุมชนให้มีความเข้มแข็งให้ทุกคนได้เข้ามามีส่วนร่วม ให้ทุกคนได้เข้ามาบริหารจัดการต่างๆอะไรก็ตามที่เสร็จสิ้นได้ในระดับชุมชนนั้นเราจะให้เสร็จสิ้นที่นั่นครับเพื่อให้ทุกคนมีความรักมีความผูกพันและมีความที่จะทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิดแล้วก็รับฟังซึ่งกันและกัน การบริหารจัดการของสำนักงานเขตซึ่งเป็นที่ที่จะอำนวยความสะดวกให้แก่พี่น้องประชาชน การบริการสาธารณสุขขั้นพื้นฐานที่กรุงเทพมหานครจัดการหรือศูนย์ดูแลเด็กเล็กต่างๆนั้นเราจะกระจายลงสู่ชุมชนให้มีการบริหารจัดการเพื่อให้ถึงความต้องการของพี่น้องประชาชนให้มากที่สุดและใกล้ชิดกับพี่น้องประชาชนให้มากที่สุด อย่าว่าแต่ทำงานในช่วงกลางวันเลยครับต่อวันนี้ส่วนบริการต่างๆของกรุงเทพมหานครนั้นเราจะทำตลอดวันตลอดคืนเพื่อให้พี่น้องประชาชนนั้นได้มีโอกาสมาใช้บริการปัญหาต่างๆของพี่น้องประชาชนนั้นผมตระหนักดีว่าไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะช่วงเช้าถึงช่วงเย็นเท่านั้นแต่เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นตลอดเวลา ผู้ที่อยู่อาศัยในตึกสูงก็มีความกังวลใจเรื่องอัคคีภัยอะไรต่างๆเหล่านั้นเราก็มีแผนนะครับที่จะมีศูนย์เฝ้าระวังอาชญากรรมและอัคคีภัยศูนย์อำนวยความสะดวกด้านการจราจรที่จะบริหารจัดการเพื่อให้พี่น้องประชาชนทุกคนนั้นมีความสุขมีกำลังใจและอยู่ร่วมกันในมหานครแห่งนี้ด้วยความสุขอย่างแท้จริง ผมจะเฝ้าติดตามและจะเป็นคนทำงานตลอดเวลา หากพี่น้องประชาชนยังมีความทุกข์ยังมีความกังวลใจยังมีปัญหาอยู่รอบตัวผมนอนไม่หลับหรอกครับผมตั้งใจและผมอาสาที่จะคืนความสุขที่จะสร้างรอยยิ้ม ในวันอาทิตย์ที่3มีนาคมก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่ผมได้กราบเรียนท่านแล้วว่าเป็นวันที่ขอความกรุณาทุกท่านได้ให้โอกาสผมซึ่งตั้งใจอย่างแท้จริงและแน่วแน่และมุ่งมั่นที่จะบริหารจัดการที่จะทุ่มเททำงานอย่างหนักเพื่อให้การดูแลแก้ไขปัญหาต่างๆของพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะใกล้ตัวไม่ว่าจะไกลตัวไม่ว่าจะเป็นปัญหาระดับรวมหรือว่าเป็นปัญหาเล็กน้อยหรือเป็นปัญหาในระดับโครงสร้างทุกสิ่งทุกอย่างนี้ถ้าเรามาช่วยกันเรามาเริ่มต้นแล้วเรามาจับมือกันไว้ให้มั่นทุกสิ่งทุกอย่างสามารถแก้ไขได้ครับ ผมจะเป็นผู้นำแห่งการเปลี่ยนแปลงจะเป็นผู้นำที่นำพาทุกองคาพยพในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการแก้ไขปัญหานั้นมาดูแลพี่น้องประชาชนอย่างใกล้ชิดในทุกส่วนในทุกกระบวนการเพื่อให้การดำเนินชีวิตของพี่น้องประชาชนเป็นไปอย่างที่ทุกคนได้มุ่งหวังไว้ ในวันอาทิตย์ที่3มีนาคมนี้เราจะก้าวไปด้วยกันครับและผมขอความกรุณาพี่น้องประชาชน ขอความกรุณาได้ออกมาใช้สิทธิ์กันอย่างเต็มที่ใช้ดุลยพินิจที่ท่านเห็นว่าเหมาะสมและผมเองก็จะขอความกรุณาและขอกำลังใจว่าถ้าท่านเข้าคูหาการเลือกตั้ง ขอความกรุณาว่ากาเบอร์9พลตำรวจเอกพงศพัศพงษ์เจริญพรรคเพื่อไทยหมายเลข9ครับขอกราบขอบคุณอย่างยิ่งครับ